หนีก่อนก็ได้นะถ้าเกิดมันถ้าเกิดเขาตีมา
ว้ายตี
โอเคมาแล้วไปลุย let's go ตีเลยเย้
เย้
สองพันเย
เย้
้
เฮ้ยสองพันก็เยอะ นี่อะไรอ่ะ
โอ้ my god ตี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 
อ๋อต้องตีเหรอ โอเคโอเค
เย้โอเคเรารอดนะจะวิ่งเข้าไปทำไมล่ะ
ว้ายโอ้ยกระเด็น ขอโทษ
เราก็อุตส่าห์ตีให้มันมีพื้นเขาเรียกอะไรตีให้มันเขาเรียกว่าไงโอ้ย
ก็นึกว่าต้องเข้าไป ว้ายร่างใหญ่มาแล้วเขาตีเขาเอา Sayu อ่ะเขาไม่เอาเราอ่ะของเราก็
ไม่ โอ้ my god จงเรียกฉันว่านักรบแห่งชาติ
เออเก่งมากนี่ปะอันนี้ปะวะอันนี้ปะวะเอ้ยใช่ปุ๋ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นมา
ใช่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 
ขึ้นมาขึ้นมา
เราจะอยู่กันรอดจบจริงๆเหรอ
เขาเขาเขาทำว่ามันรอดมันก็น่าจะรอดแหละโรแมนติกคงอยู่นานมากมั้ง
โอ้วะ
เอ้ยนี่ไงแล้วไม่เห็นได้ achievement เลยวะโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วว้าวตายได้แล้วปุ๋ยมา
เอาว่า
เออโอ้ย
โอเคตายไปเลยเอ๊
ยังไม่ตายอ่ะแล้วจงลี่นี่ต้องโดน
ตีฉันสิตีฉันสิตีฉันสิ
ตีชาร์จตี
เย
เย้เดี๋ยวรอเราก่อนเราเราเหลือจงลี่จงลี่ยังไม่ตายมามามาขอโดนหน่อยเอเอเอขอโดนหน่อยเลือดโอ้โหเลือดยังเขียวอยู่เลยปุ๋ย
้เย้ เดี๋ยวฉันออกไปรอ เอาเลยเพื่อนเอาเต็มที่เลยเดี๋ยวเราไปฮิวอ่ะ
เลือดเจ็ดสิบไปนะ เออเอ้ยเออเออเออ
ไม่เดี๋ยว
เออขอหน่อยขอโดนตีหน่อย
ไปเดนตีสิ
เออเออ เอออีกพันเจ็ดเออีกรอบหนึ่งเอขออีกรอบหนึ่งเอทำไมร่างเล็กแล้วเอตีเลยอย่าหลับสิเออย่าหลับ
เขินอายอยู่ทำไม เอก็
ตี
เอเอเขาบอกว่าอยากคุยเรื่องในอดีตมามามาคุยกันหน่อย
ไม่คุยอย่าหลับเอตื่นปุ๋ยเอหลับโอ้โอ้ตื่นละตื่นละตีหน่อยเอเร็วตีเร็วเร็วเร็วเออโอ้ยเลือดเหลืออีกหกร้อยเออีกหกร้อยเออขอบคุณครับ
ตัวต่อตัว เออ เออ